よ、覚悟はいいか。
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องของ Level ไฟว์ Channel นะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกมของ Bleach Brave Souls กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นตัวละครระดับ God Tier เลยก็ว่าได้นะครับ ในสายตัวละครสีส้ม killer ยมทูตแล้วก็หัวหน้าหน่วยนะครับ ก็เป็นตัวละครเจ้าตัวคุโรซากิอิจิโกะในเวอร์ชั่นของหลังจากจบสงครามเลือดพันปีอีก สิบ ปีข้างหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าตัวละครตัวนี้มีความโดดเด่นที่ค่อนข้างที่จะมาก แล้วก็มีทุกอย่างที่เบียคุยะมี แล้วก็มีมากกว่านั้นอีกก็ว่าได้เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ถือว่าเก่งที่สุดในสาย skill ณปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะตอนนี้นะครับสำหรับตัวของคุโรซากิอิจิโกะในร่างนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้กันก่อนดีกว่าว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเขามีความสามารถอย่างที่ว่านั้นจริงๆหรือเปล่านะครับ คุโรซากิอิจิโกะนะครับตัวละครประเภทยมทูตมีธาตุสีส้มนะครับ stat หกดาวตอนเลเวลสองร้อยเนี่ยจะมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย โจมตี หกร้อยสี่สิบเก้า ป้องกัน สามร้อยหกสิบเอ็ด critical สามร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ เอส พี เนี่ยสูงมากๆถึง แปดร้อยสามสิบห้า เลยทีเดียวนะครับ ถ้าไม่ตายก็จะเป็นเกสึกะเทนโช ก็ก็ยังคงเป็นเกสึกะเทนโชเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะส่วนคุณลักษณะของ soul ก็จะเป็นการลด cool time skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูตรง stat เผินๆของอิจิโกะเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกับตัวละครตัวอื่นอะไรมากมายที่มาใหม่นะตอนนี้นะครับ แต่ว่าพลังวิญญาณของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆ เดี๋ยวเราก็จะไปดู ability ดีกว่า จุดสำคัญก็จะอยู่ตรงนั้นนั่นเองเนาะ skill ของอิจิโกะนะครับก็จะเป็น skill การโจมตีระยะใกล้ทุก skill นะครับ นอกจากนี้เองท่าไม้ตายของเขาเนี่ยก็ยังคงเป็นท่าไม้ตายที่มีโอกาสที่จะสั่งตายศัตรูได้เลยนะครับ มีโอกาสโอกาสติดทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีท่า buff ที่เป็น buff หมู่ให้กับปาร์ตี้ด้วย แต่ว่าไม่มี barrier นะครับ เป็น buff เพิ่มพลังโจมตีปกติ skill passive ของอิจิโกะเนี่ยก็จะมีการบล็อกการหลบหลีกของ monster ยมทูต ซึ่ง passive นี้ค่อนข้างที่จะดีในการใช้กับการฟาร์มดันโฮเคียคุในสัปดาห์ที่มี monster ประเภทยมทูตอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็มีลดสถานะอ่อนแอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้านทานเหน็บชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ Ability ของอิจิโกะเนี่ยก็จะมีการโจมตีปกติเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill แรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหายที่ได้รับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์ อยู่เหมือนกันนะครับ เนื่องจากตัวละครสาย skill เนี่ยไม่ค่อยจะมีนะ ไม่ค่อยจะมีการลดความเสียหายที่ได้รับ มาให้กับตัวละครสักเท่าไหร่ แต่อิจิโกะเขามีมาให้ด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลด cool time skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ได้จากลิงก์ตัวละครนะ ขอบเขต skill กว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ skill double hit ถ้าไม่ตายเองก็ double hit ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ตาย ทั้ง skill ทั้งท่าไม่ตายเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงเวอร์แรงมากๆเลยนะครับ ยืดเวลาท่าเสริมพลังด้วย แล้วก็มีก้าวพริบตาสองก้าวนอกจากนี้เองก็ยังโจมตีทะลุกาดแล้วก็ barrier ของศัตรูด้วยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ ได้เห็นสถานะของตัวละครแล้วก็ passive รวมทั้ง ability พื้นฐานของอิจิโกะแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นตัวละครที่แม้จะยังไม่ได้ดูรูปแบบ skill ของอิจิโกะเนี่ย ผมก็ตั้งให้มันเป็น tier god ไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะ เนื่องจาก ability ของเขาเนี่ย มีทุกอย่างที่เบียคุยะมีแล้วก็มีมากกว่านั้นด้วยพร้อมทั้งเป็นตัวละครสีส้มเองเนี่ย มัน มันดีเกินไปด้วยซ้ำนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ ถือว่าเป็นลูกรักตัวใหม่ อีกตัวหนึ่ง เพราะยังไงเคเลบเองก็ชอบทำอิจิโกะออกมาให้เป็นลูกรักของเขาอยู่แล้วนะครับสำหรับตรงนี้นะ ถัดมาที่ไอเทมกันบ้างนะครับไอเทมของอิจิโกะเนี่ยแน่นอนว่าตัวละครใส่ skill ทุกตัวอยู่แล้วนะ ต้องย้ำว่าทุกตัวเลยนะครับ ก็ต้องใส่การเพิ่มพลังวิญญาณให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับไอเทมที่ผมเลือกใส่เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ถ้วยชงชานะครับที่จะเพิ่มพลังวิญญาณให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็พลังกดดันวิญญาณอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับหัวหน้าหน่วยแล้วก็หน่วยศูนย์นะครับตารองหัวหน้าหน่วยจะเพิ่ม skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับออฟรองก็ยังคงเป็นพลังกดดันวิญญาณด้วยนะครับส่วนท้ายเนี่ยก็จะเป็นเทนชินไตนะครับที่จะเพิ่มความแรงให้กับท่าไม้ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็พลังกดดันวิญญาณเป็นออฟรองนะครับ ทำไมถึงเลือกที่จะใส่เทนชินไตให้กับตัวนี้ด้วยเนื่องจาก skill ของอิจิโกะเนี่ยมันมี ability ที่เพิ่ม double hit ให้กับท่าไม้ตายด้วยเพราะฉะนั้นนะครับ การที่เราจะโถมเข้าไปใน stage สุดท้ายที่มันเป็น co-op น้ำหอมสีส้มเนี่ยเราสามารถกดท่าไม้ตายทีเดียวก็สามารถทำให้มอนทุกตัวใน map บอสเนี่ยมันปลิวหมดภายใน one hit ของท่าไม้ตายได้เลยด้วยซ้ำนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะเพราะฉะนั้นการเพิ่มท่าไม้ตายให้แรงเข้าไว้เนี่ยมันก็จะดีมากๆนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการเจอบอสด้วย ต่อมาที่ลิงก์ตัวละครนะครับลิงก์ตัวละครเองก็ผมก็ยังเป็นคนที่ชื่นชอบการใส่ลด cooldown อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกใส่ลิงก์ตัวละครของผมเนี่ย ก็จะเลือกที่การลด cooldown อาจจะมี สิบสอง แล้วก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ปรับปนกันไปนะครับแล้วก็ยังมีการดูลิงก์อื่นๆอีกด้วยที่มันติดมากับลด cooldown นะครับไม่ว่าจะเป็นตายเกิดนะครับถ้ามีตัวไหนที่มันเพิ่มความเสียหายด้วยก็ใส่มาด้วยก็ได้นะครับหรือสถานะอื่นๆที่เพื่อนๆต้องการเนี่ยก็ก็หยิบหยิบมาใส่ได้นะครับแต่ถ้าหากใครชอบแรงๆหน่อยแต่ skill ไม่เร็วเท่าไหร่ก็ลองดูเพิ่มความแรง skill ก็ได้นะครับหรือถ้าหากใครเลี้ยงเลือดเก่งหน่อยไม่ค่อยโดนมอนโจมตีก็สามารถใส่เมื่อ เอช พี เต็มก็เพิ่มพลังโจมตีให้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ ถัดมาที่รูปแบบ skill ของอิจิโกะกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวละครของอิจิโกะเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นตัวละครที่ตีระยะใกล้เนาะ การโจมตีปกติของอิจิโกะเนี่ยก็จะเป็นการฟันไปด้านหน้า สี่ ครั้งนะครับ ทุกๆการฟันเนี่ยก็จะทำให้มีคลื่นพลังวิญญาณรอบๆดาบด้วยนะครับ แล้วก็ครั้งที่สี่เนี่ยจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูรอบๆที่อยู่รอบตัวด้วยนะ ความเสียหายจะอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน สาม ครั้งแรกนะครับ แล้วก็ครั้งที่สี่เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จำนวนฮิตสูงสุดของ combo หนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่ ฮิต ถัดมา skill ที่หนึ่งของอิจิโกะนะครับก็จะเป็นการฟันเทสึกะเทนโชไปด้านหน้านะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไกลมากเป็น beam ไกลมากๆเลยครับ ถึงแม้ว่าบริเวณจะแคบไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ ความเสียหายจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังวิญญาณนะครับ cooldown แปด วินาทีจำนวนฮิตสูงสุดของ skill นี้จะอยู่ที่ หก ฮิต ถัดมา skill ที่สองของอิจิโกะนะครับก็จะเป็นการฟันไปด้านหน้านะครับ สร้างความเสียหายรอบๆที่อยู่ด้านหน้าศัตรูด้วยนะครับ ความเสียหายของ skill นี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังวิญญาณนะครับ cooldown skill นี้ค่อนข้างที่จะนานหน่อย สี่สิบ วินาที เพราะว่าเขาเป็น buff ปาร์ตี้ด้วยนะครับ ที่จะเพิ่มพลังโจมตี พลังป้องกัน แล้วก็ค่า critical ให้กับปาร์ตี้นานถึง ยี่สิบ วินาทีนะครับจำนวนฮิตสูงสุดของ skill นี้จะอยู่ที่ หก ฮิตนะครับ ถัดมา skill ที่สามของอิจิโกะนะครับจะเป็นการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั่วทั้งหน้าจอนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแรงมากๆ แล้วก็กว้างมากๆด้วย ความแรงของ skill นี้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังวิญญาณนะครับ cooldown ยี่สิบสี่ วินาทีจำนวนฮิตสูงสุด แปด ฮิต สุดท้ายก็จะเป็นท่าไม้ตายของอิจิโกะนะครับ ก็จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทุกตัวในบริเวณหน้าจอแล้วก็เลยหน้าจอไปอีกนิดหน่อยนะครับ ความเสียหายจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังวิญญาณนะครับ มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะฆ่าศัตรูในทันทีจำนวนฮิตสูงสุดอยู่ที่ แปด ฮิต ถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับท่าไม้ตายของอิจิโกะเนาะ หลังจากที่ได้ดูทุกอย่างในความเป็นอิจิโกะไปแล้วนะครับ ก็ Level ไฟว์ ก็ต้องขอบอกว่าตอนนี้เอง Level ไฟว์ ก็ยังไม่ได้ลงสังเวียนสักเท่าไหร่ ก็อาจจะไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับสังเวียนของตัวละครของแต่ละตัวละครนะครับก็จะ เอาไปลองลงนิดๆหน่อยๆก่อน แล้วก็พอมีข้อมูลบ้างว่ามันเก่งมากน้อยแค่ไหนแต่ละตัวละครในการลงสังเวียนเนี่ย เดี๋ยวไว้จะมาทำเพิ่มเติมให้ในคลิปการรีวิวตัวละครในถัดๆไปเนาะ มาสรุปตัวละครของคุโรซากิอิจิโกะในเวอร์ชั่นของหลังจากสงครามเลือดพันปีอีกสิบปีข้างหน้ากันเลยแล้วกันนะครับ ก็ ต้องบอกเลยว่าทุกๆอย่างของอิจิโกะตัวนี้เนี่ยมันดีมากๆจริงๆนะครับ ดีกว่าตัวละคร ห้า ปีที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill ที่รวดเร็วมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ไกลมากด้วยนะครับ นอกจากนี้เองมันก็มีความรุนแรงที่จะมากมากจนมากเกินไปด้วยนะครับ พร้อมทั้งมี buff ของ skill สองเนี่ยที่จะ เพิ่มความแรงให้กับตัวละครเนี่ยถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ป้องกันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ถือว่ามีประโยชน์มากไม่ว่าจะเป็นการเล่นเดี่ยวหรือเล่น co-op นะครับ อีกทั้งมีท่าเสริมพลังที่จะ ยืดระยะเวลาอีก ถึง ยี่สิบ วินาทีเนี่ย ก็มันค่อนข้างจะนานนะครับ เพราะฉะนั้นเอง การเล่นตัวละครตัวเนี้ยการใส่ลิงก์ตัวละครที่มันลด cooldown ให้เยอะๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์เพราะว่าข้อเสียของ skill เนี้ยมันจะมีอยู่ที่ cooldown ที่นานเกินไปถึง สี่สิบ วินาทีนะครับถ้าเราไม่ได้ใส่ลด cooldown เลยแต่ถ้าเราใส่ลด cooldown ทั้งสามช่องเนี่ยก็จะทำให้ เราสามารถ buff ได้อยู่ตลอดเวลานะครับก็คือ buff จะไม่หมดเลยแล้วก็จะทำให้เราสามารถออก skill ได้ค่อนข้างที่จะถี่กว่าที่เราจะไปเล่นสาย damage pure ๆเนาะ อีกทั้งตัวอิจิโกะเองเนี่ยสามารถไปที่ไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นดันฟาร์มคัมภีร์มาอัพเบิกเนตนะครับดันลิงก์น้ำหอมหรือว่าดัน co-op แล้วก็ดันผู้กันของแต่ละเดือนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับรวมถึงบอสกิลดันกิลอะไรด้วยนะครับก็ดีมากๆเลย เพราะว่าตัวละครของเขาเนี่ยมี killer เป็นยมทูตนะครับอีกทั้งหัวหน้าหน่วยด้วยมันเก่งในดันกิลในสัปดาห์ที่เป็นหัวหน้าหน่วยแล้วก็ยมทูตมากๆนะครับสร้างความเสียหายให้กับบอสเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงเพราะว่า killer สองตัวเนี่ยมันเข้าหากันได้ดีแล้วก็มันเป็นตัวคูณ damage ให้เราได้มากขึ้นด้วยนะครับเวลาเราจะเอาไปลงในดันกิลเนี่ย ถือว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ มันไม่ได้อยู่แค่ tier S บวกสำหรับผมนะครับผมให้สูงกว่านั้นอีกก็ถือว่าเป็น tier God ไปเลยละกันสำหรับตัวละครคุโรซากิอิจิโกะนะครับแต่ขอบอกก่อนว่าส่วนตัวเองผมก็ไม่ได้อวยอิจิโกะสักเท่าไหร่ส่วนตัวผม main ลูเคียนะครับทุกคนฟังไว้ฟังไว้ ในคลิปถัดไปเนี่ยเราจะมารีวิวตัวละครตัวไหนอีกก็ไว้ติดตามชมช่อง Level ไฟว์ ไว้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับหากใครที่อยากติดตามคลิปใหม่ๆเร็วทันใจกว่าคนอื่นก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสามารถมาดูคลิปของ Level ไฟว์ ได้ก่อนใครนะครับคอมเมนต์ได้ก่อนใครแล้วก็สามารถคอมเมนต์ขออะไร ให้ Level ไฟว์ ก็ได้นะครับที่เราสามารถทำให้คุณได้นะครับก็ คอมเมนต์ขอกันมาได้นะครับอยากจะดูอะไรอยากจะให้ทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยบอกกันมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ Level ไฟว์ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายทุกคน